ขอให้คุณยิ้มได้ทุกสถานการณ์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ยามใดที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ให้คุณยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้าน คุณคือคนที่ใจกว้าง ยามใดที่คุณถูกเข้าใจผิดจากคนอื่น คุณยิ้มน้อยๆ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ ยามใดที่คุณได้รับความไม่เป็นธรรม คุณจงยิ้มเบาๆ แสดงถึงคุณเป็นคนที่ใจใหญ่ ยามใดที่คุณถูกบีบคั้นจนกับปัญหา ยิ้มอย่างไม่สะทกสะท้านและไม่ย่อท้อ คุณคือคนที่มีสายตาที่ยาวไกล ยามใดที่คุณตกอยู่ในวิกฤต ยิ้มอย่างสงบ คุณคือคนที่มีความหนักแน่น ยามใดที่คุณถูกเหยียดหยาม ยิ้มนิ่งๆ ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ยามใดที่คุณประสบอยู่กับอุปสรรค ยิ้มและยอมรับกับมัน คุณคือคนที่มองโลกในแง่ดี ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณก็จะมีความสุข และสิ่งที่เข้ามาไม่สามารถที่จะทำให้คุณมีความทุกข์ หรือว่าวิตกกังวลอะไรไปได้เลย จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ